ยุบพรรคไทยรักไทยอวสานทักษิณหลังการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้มีการร้องเรียนกกต.ว่าพรรคไทยรักไทยได้จ้างพรรคการเมืองขนาดเล็กเพื่อหนีเกณฑ์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งทางพรรคไทยรักไทยได้ฟ้องพรรคประชาธิปัตย์ว่าใส่ร้ายพรรคของตนก่อนการตัดสินท่าทีของพรรคไทยรักไทยและพรรคประชาธิปัตย์พร้อมรับคำตัดสินของศาลระหว่างนั้นเกิดกรณีว่ามีข้าราชการพยายามติดสินบนเพื่อไม่ให้พรรคถูกยุบแต่กระทำการไม่สำเร็จจนกระทั่งวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีความผิดในทุกข้อกล่าวหาส่วนอีกสี่พรรคนำโดยพรรคไทยรักไทยมีความผิดจริงจึงมีคำสั่งให้ยุบรวมทั้งเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรคทั้งหมด ห้า ปี หลังทราบคำพิพากษากลุ่มสสพรรคไทยรักไทยได้กล่าวว่าไม่ขอรับคำตัดสินเพราะเป็นคำตัดสินจากปากกระบอกปืนต่อมาสมาชิกไทยรักไทยได้ย้ายไปอยู่พรรคพลังประชาชนเพื่อรอวันหวนกลับมาอีกครั้ง